นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอัตตานัง นาติวัตตยะ อะธัมมัง นะ สมาจเร อะติเถ
ซ้ำด้วย
นะปะไตระยะ อะนัตเถ นะ ยุตโตสิยา ต
ใช้แพ้หรือเปิล่าแต่กูโยนระเบิดใส่เพื่อนแล้วกูไปละ
บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับสติปัญญาส่งเสริม เพิ่มพูนศรัทธาประสาทะของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศล ทั้งเป็นพื้นฐานทางจริยธรรมสำหรับ การประพฤติดีปฏิบัติชอบต่อไป ตามสมควรแก่เวลา ดำเนินตามเนื้อความที่ได้ยก ขึ้นเป็นบทอุเทศเบื้องต้นนั้น เนื่องด้วยอภิรักษ์ ขิตสมัยออกพรรษาวันเพ็ญเดือน 11 อันเป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ทำปราวนากรรมหมายถึง วันที่สิ้นสุดแห่งการอยู่จำพรรษาของพระภิกษุตามพระวินัยบัญญัติซึ่ง ต้องทำพิธีเป็นสังฆกรรมเรียกโดยสำนวนพระวินัยว่า ปวารณากรรมคือ การทำปวารณาของพระภิกษุ ผู้อยู่ร่วมกันตลอด3 เดือนซึ่งหมายถึง ยินยอมให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ในทุกกรณี ไม่ต้องเกรงใจกันว่าเป็นผู้ใหญ่หรือผู้น้อย เพราะว่าในระยะเวลา3 เดือนที่อยู่จำพรรษาด้วยกันนั้น อาจจะมีข้อข้องใจในเรื่องการประพฤติปฏิบัติพระธรรมวินัย หรือว่ามีความขัดข้องหมองใจต่อกันแล้ว ไม่พึงนิ่งเงียบไว้ควรเปิดเผย ชี้แจงว่ากล่าวตักเตือนกันได้ และในการว่ากล่าวตักเตือนกันตามที่ปวารณานี้ จะถือว่าเป็นโทษโกรธเคืองกันไม่ได้ จึงนับว่าเป็นพิธีกรรมที่ดี ควรที่จะสังคมมนุษย์จะถือเป็นแบบอย่าง ในการอยู่ร่วมกัน การทำปวารณากรรมนี้ ทำในวันสุดท้ายที่ครบ3 เดือนนับ จากวันเข้าพรรษาจึงตกอยู่ ในวันเพ็ญเดือน 11 ของทุกๆปี วันนี้พระภิกษุสงฆ์ไม่ทำอุโบสถกรรม หรือสวดปาฏิโมกข์ อย่างวันขึ้นหรือแรม15 ค่ำของเดือนอื่นๆ แต่จะมีพระวินัยบัญญัติให้ทำปวารณากรรมแทนการสวดพระปาฏิโมกข์ ในปีหนึ่งจึงมีปวารณากรรมได้เพียงครั้งเดียวดังนั้น ปวารณากรรมจึงเป็นสังฆกรรมวิเศษที่พระภิกษุทุกรูปต้องทำ เพราะ ที่พระภิกษุผู้ทำปวารณากรรมแล้ว พ้นข้อผูกพันที่จะต้องอยู่ประจำ และจะจาริกเที่ยวไปตาม ที่ต้องการได้ดังนั้น จึงนิยมเรียกปวารณากรรมนี้ว่าออกพรรษา วันออกพรรษานี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันเทโวโรหณะ คือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลก หลังจากเสด็จขึ้นไปจำพรรษา อยู่ในภพดาวดึงส์และ ตรัสพระอภิธรรมเทศนาโปรด พระพุทธมารดาตลอด3 เดือน ครั้นออกพรรษาแล้วก็เสด็จกลับ มายังมนุษย์โลกโดยเสด็จลงมาทางบันไดแก้ว ที่เทวดาเนรมิตถวาย ที่ประตูเมืองสังกัสนคร วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกนี้ เรียกว่าวันเทโวโรหณะ ซึ่งตรงกับวันมหาปวารณาเพ็ญเดือน 11 โบราณเรียกวันนี้อีกอย่างหนึ่งว่าวันพระเจ้าเปิดโลก
แล้วมึงจะปั๊มมันเหี้ยอะไรเนี่ย
ดังนั้น วันออกพรรษานี้จึงถือว่าเป็นวันทำบุญ ทำกุศลที่สำคัญสำหรับพุทธบริษัทในการ ประกอบก ทำความดีเนื่องในวันสำคัญทางพระศาสนา ด้วยการทำบุญตักบาตรสมาทานรักษาศีล ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดขัดเกลากาย วาจาและใจให้สุจริต เกิดเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อ จะให้เข้าถึงสภาวะธรรมตามหลักธรรม ในพระศาสนาอันจะได้ชื่อว่า เป็นพุทธบริษัทอย่างแท้จริง ประวัติความเป็นมาของวันเทโวโรหณะนั้น มีเรื่องเล่าไว้ในคัมภีร์ อรรถกถาธรรมบทว่า ในพุทธกาลสมัยมัชฌิมโพธิกาล พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นครสาวัตถี ครั้งนั้นพวกเดรัจฉีนักบวชนอกพระพุทธศาสนา มีลาภสักการะเสื่อมถอยน้อยลงตามลำดับกาล เพราะประชาชนส่วนใหญ่หันมานับถือพระพุทธศาสนา เป็นเหตุให้พวกเดรัจฉีพากันกลั่นแกล้ง และทำลายพระพุทธศาสนาโดย ประกาศการต่างๆในที่สุดก็อาศัยเหตุที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติห้ามพระสาวกไม่ให้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ โดยเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าคงจะ ไม่ทรงแสดงปาฏิหาริย์ตามที่ทรงพระบัญญัติห้ามนั้น จึงช่วยกันกระจายข่าวออกไปว่า พระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวก ไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆ จึง งดการแสดงปาฏิหาริย์ตรงกันข้ามเหล่าเดรัจฉีมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อบรมมั่นคงเต็มที่พร้อมจะแสดงให้ปรากฏได้ทุกเมื่อ ถ้าไม่เชื่อก็เชิญพระพุทธเจ้ามาแสดงปาฏิหาริย์แข่งกันว่า ใครจะเก่งกาจสามารถกว่ากัน การโฆษณาท้าทายทำนองนี้ ได้แผ่ออกไปทั่ว ผู้ที่ไม่รู้ความจริงก็ถือวิพากษ์วิจารณ์ทั่วไปทุกแห่ง พวกเดรัจฉีเห็นว่าพระพุทธเจ้า และพระสาวกเงียบเฉยไม่แสดงอาการอย่างไร ในคำโฆษณาชวนเชื่อของตนก็โฆษณา ทับถมต่อไปว่า พระพุทธองค์ไม่สามารถ แน่จริงจึงไม่กล้ารับคำท้าแสดงปาฏิหาริย์เช่นกัน พระพุทธองค์ทรงเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญยิ่ง ถ้าทรงนิ่งต่อไปผลร้ายจะเกิดแก่พระศาสนาของพระองค์แน่ จึงรับสั่ง ว่า พระองค์จะแสดงยมกปาฏิหาริย์ ที่โคนไม้มะม่วง ในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะคือเดือนแปด พวกเดรัจฉีไม่คาดคิดว่าพระพุทธเจ้า จะกลับแสดงปาฏิหาริย์อีกต่างก็พากันวางอุบาย เพื่อจะไม่ให้พระพุทธเจ้า ทรงแสดงปาฏิหาริย์ตามที่ทรงรับสั่ง จะได้ถือโอกาสข่มว่าพระองค์พูดไม่จริง จึงแบ่งกันเป็นพวกพวกออกไปตัดทำลายต้นมะม่วง ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ให้สิ้นไปจนทั่วเขตนครสาวัตถี อีกพวกหนึ่งก็ช่วยกันสร้างมณฑปสูงใหญ่ขึ้น ในสำนักของตนเพื่อแสดงปาฏิหาริย์ในวันอาสาฬหะเช่นกัน พรายพระพุทธองค์ทรงเงียบสงบเป็นปกติ มาจนถึงวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะอันเป็นวันกำหนดนัดแสดงปาฏิหาริย์ ตอนเช้า ได้เกิดพายุขึ้นในนครสาวัตถี พัด เอามณฑปของพวกเดรัจฉีพังทลายลง จนหาชิ้นดีไม่ได้ ในตอนเช้าวันนั้นเองพระพุทธองค์ก็ ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะแสดงปาฏิหาริย์ตามรับสั่งแต่ประการใด พอถึงตอนบ่าย คนเฝ้าสวนมะม่วงของพระเจ้าปเสนทิโกศล ชื่อนายกันทะนำผลมะม่วง ที่เหลืออยู่ผลหนึ่ง จะไปทูลถวายพระราชา ได้พบพระพุทธเจ้าก่อนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงน้อมเอาผลมะม่วงสุกนั้น ถวายพระพุทธองค์ เมื่อพระพุทธองค์ทรงรับแล้ว ตรัสสั่งให้พระอานนท์พุทธอุปถาก จัดทำเป็นน้ำปานะถวาย แล้วให้นำเม็ดมะม่วง วางลงบนพื้นดิน ครั้นทรงฉันน้ำปานะเสร็จแล้ว จึงล้างพระหัตถ์ให้น้ำตกลงบนเมล็ดมะม่วงนั้น ทันทีก็เกิดปาฏิหาริย์เม็ดมะม่วงนั้น ได้แตกหน่อ งอกงามขึ้นเป็นลำต้นสูงใหญ่ พร้อมทั้งแตกกิ่งก้านออกไปพระพุทธองค์จึงรับสั่งว่า จะแสดงปาฏิหาริย์ที่ต้นมะม่วงนี้ พอข่าวการแสดงปาฏิหาริย์แผ่ออกไปมหาชนก็พากันมาประชุมกันเนืองแน่น แม้แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลพร้อมด้วยข้าราชบริพาร ก็เสด็จมาพระพุทธองค์จึงแสดงปาฏิหาริย์ที่ต้นมะม่วงนั้น โดยทรงบันดาลให้เกิดช่อไฟและท่อน้ำเป็นคู่สลับกันในอากาศโดยรอบบริเวณต้นมะม่วงนั้นแล้ว ทรงนิมิตพระพุทธนิมิตมีลักษณะเหมือนพระองค์ขึ้นองค์หนึ่ง ให้เป็นคู่กับพระพุทธองค์เมื่อ พระพุทธองค์ทรงประทับที่โคนมะม่วง พระพุทธนิมิตก็จะประทับอยู่บนต้นมะม่วง ครั้นพระพุทธองค์ขึ้นไปประทับอยู่บนต้นมะม่วง พระพุทธนิมิตก็ลงมาประทับอยู่ที่โคนมะม่วงแทน การแสดงปาฏิหาริย์เป็นคู่คู่นี้เรียกว่า ยมกปาฏิหาริย์ครั้นแสดง ยมกปาฏิหาริย์แล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จขึ้นไปประทับจำพรรษา ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงธรรม โปรดพระมารดา ครั้นถึงวันมหาปราวนาเพ็ญเดือน11พระพุทธเจ้าก็เสด็จลงจากสวรรค์โดยมี เทพยดาตามส่งเสด็จลงมาที่ประตูเมือง สังกสานครด้วย พุทธานุภาพในการเสด็จลงจากสวรรค์คราวนั้น บันดาลให้มนุษย์ เทวโลกและบรรดาสัตว์นรกทั่วไป ต่างมองเห็นกายของกันและกันและ วันนั้น โทษกรรมกรในนรก ระงับชั่วคราวจนเป็นวันที่สงบเยือกเย็นของโลกทั้งสาม ฉะนั้นจึงเรียกวันนี้ว่าวันพระเจ้าเปิดโลก ในเช้าวันรุ่งขึ้นพุทธบริษัทจึงได้ พร้อมใจกันทำบุญใส่บาตรแก่พระภิกษุสงฆ์ ที่มีอยู่ในที่นั้น จึงมีประเพณีนิยมสืบกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ การทำบุญตักบาตรในวันนี้เรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะ ฉะนั้น การออกพรรษา จึงมีอานิสงส์ผลประโยชน์มาก ในส่วนของพระภิกษุครั้นทำปวารณากรรมแล้ว คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12รวมเป็นเวลา1เดือน ย่อมมีอานิสงส์5ประการคือ 1. อยู่ปราศจากไตรจีวรผืนใดผืนหนึ่งได้ 2. ออกจากวัดไปโดยไม่ต้องบอกลาภิกษุได้ 3. ไปฉันรวมกันได้ในเมื่อมีผู้นิมนต์ออกชื่ออาหาร 4. เมื่อมีผู้นำผ้ามาถวายเพื่อทำจีวร ถ้าผ้านั้นยังไม่พอก็เก็บผ้านั้นไว้ได้เกินกว่าเวลาที่พระวินัยกำหนด 5. เมื่อมีผู้นำจีวรมาถวายก็เป็นสิทธิของภิกษุผู้จำพรรษาแล้ว อานิสงส์การออกพรรษาทั้ง5ประการนี้ครั้นพระภิกษุได้รับผ้ากฐิน และการกฐินแล้วอานิสงส์นี้ก็จะยืดออกไปอีก4เดือนจนถึงวันเพ็ญเดือน4อานิสงส์ออกพรรษาในส่วนของอุบาสกอุบาสิกา และคนทั่วไปนั้นถือว่า เป็นโอกาสที่ดีที่จะบำเพ็ญบุญกุศล เริ่มตั้งแต่ใส่บาตรพระภิกษุ สมาทานรักษาศีลและ ได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา อันเป็นส่วนหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา เพื่อจะได้ นำไปเป็นแนวทางการปฏิบัติในการดำเนินชีวิต หมุนจิตเปลี่ยนพฤติกรรม ของตนเข้าสู่สภาวะธรรมนับว่า ทำชีวิตให้เป็นประโยชน์มีศักยภาพอย่างแท้จริง ซึ่งถือเอาโอกาสวันนี้ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาประพฤติปฏิบัติ ทำบำเพ็ญความดี ไม่ใฝ่หาสิ่งอันไร้ประโยชน์สมด้วย สุภาษิตที่ปรากฏอยู่ใน ขุททกนิกายสัมภวชาดกตามที่ได้ยกขึ้น เป็นบทอุเทศในเบื้องต้นว่า อัตตานังนาติวัตตยะเป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็น ความว่านักปกครองอย่าลืมตัว อย่าประพฤติไม่เป็นธรรม อย่าถลำไปในที่ไม่เป็นท่า อย่าใฝ่หาสิ่งที่ไร้ประโยชน์ดังนี้ การประพฤติ ธรรมบำเพ็ญความดีมีประโยชน์สำหรับมนุษย์ทุกคนฉะนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลายจงเพียรพยายามภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรม อันเป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาชีวิตของตน ให้วัฒนาก้าวหน้าต่อไปสมกับที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา ดังที่ได้วิสัชนามาแล้วในการ ที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว จงดลบันดาลอภิบาลให้ สาธุชนทั้งหลายปราศจากโรคาพาธ ภัยพิบัติอุปัตตวันตราย พร้อมทั้งเจริญด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่คืออายุวรรณะ สุขะภาระ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติและปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปด้วยความชอบธรรมขอสิ่งนั้น จงสำเร็จ จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิดแสดง พระธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์การออกพรรษาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ เชิญคุณประสิทธิ์